สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนกันต่อกับคลิปนี้นะคะ หน่วยกลางวันกลางคืน เราจะมาเรียนเรื่องของกลางคืนกันกับคุณครูวาวกันนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาท่องคำคล้องจองดวงอาทิตย์ดวงจันทร์กันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหม เมื่อคลิปที่แล้วคุณครูวาวก็ให้เด็กๆท่องไปแล้ว คลิปนี้เรามาท่องพร้อมกันเลยนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน ลักษณะของดวงจันทร์ เราจะมองเห็นดวงจันทร์ได้อยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะคะ ดวงจันทร์เนี่ยจะมีทรงกลม มีสีขาว สีเทา หรือบางคืนมันก็จะเป็นสีเหลืองนวลนะคะ ดวงจันทร์จะมีแสงสว่าง แต่จะมีแสงสว่างเล็กน้อย มีแสงสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์มากๆเลย ทำให้เราเนี่ยมองเห็นในเวลากลางคืนได้ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ผิวของดวงจันทร์เนี่ยก็จะขรุขระมีหลุมมีบ่อนะคะ และในบางคืนเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์มันมีแค่ครึ่งดวง หรือบางคืนก็จะเหลือแค่เสี้ยวเล็กๆเสี้ยวเดียวเท่านั้นเองนะคะ เวลากลางคืนจะมีดวงจันทร์อยู่บนท้องฟ้า มีแสงสว่างเล็กน้อย ท้องฟ้าจะมืด มองเห็นไม่ชัดเจน อากาศก็จะเย็นกว่าตอนกลางวัน เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ในเวลากลางคืนนอกจากดวงจันทร์แล้ว เรายังเห็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะคะเด็กๆ กิจวัตรประจำวันเวลากลางคืน ส่วนใหญ่จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ ได้รับประทานอาหารกัน ได้นั่งดูทีวีกันนะคะ แล้วเราก็ได้นอนหลับพักผ่อนในช่วงเวลากลางคืน เรามาดูสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนกันนะคะ สัตว์พวกนี้ส่วนใหญ่จะมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืนมากกว่าเวลากลางวันนะคะ ก็จะมีหมาป่า มีกบ มีค้างคาว มีนกฮูก แล้วก็มีงู เด็กๆสังเกตนกฮูกนะคะ นกฮูกจะตาโต โตมาก โตมากจนมันจะรับแสงของดวงอาทิตย์ไม่ไหวนะคะ มันก็เลยออกมาหากินตอนเวลากลางวันไม่ได้ มันต้องออกมาหากินในเวลากลางคืนนะคะ งานของสัปดาห์นี้ให้นักเรียนวาดรูปบ้าน แล้วก็แบ่งบ้านเป็นเวลากลางวันแล้วก็กลางคืน วาดลงในสมุดการบ้านหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูวาวดูด้วยนะคะ คุณครูวาวมีตัวอย่างให้ดู เด็กๆสามารถวาดตามตัวอย่างได้เลย สำหรับคลิปนี้คุณครูวาวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ